DrToyสปอยล์ธุรกิจ ความรู้ทางธุรกิจสดใหม่เสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณ เฉลย 5 ข้อที่ต้องรู้เพื่อการเข้าสู่ Digital Marketing เมื่อการค้าออฟไลน์ใช้ไม่ได้กับออนไลน์ บทความที่จะทำให้คุณเข้าใจเกมการตลาดดิจิทัลแบบมืออาชีพ เมื่อใครหลายคนเข้าใจว่าการทำตลาดดิจิทัลคือการขายของบนออนไลน์และทำแบบเก่าๆ จากออฟไลน์เป็นแพลตฟอร์มบนออนไลน์เท่านั้น แบบนี้คือว่าผิดมหันต์ จะ go digital ต้องปรับและเข้าใจ 5 ขั้นตอนนี้ 1. ลูกค้า Customer เฉลย เปลี่ยนจากการรอคอยลูกค้าไปสู่การออกแบบเส้นทางลูกค้า วิธีบ้านๆที่ทำในออฟไลน์ไม่สามารถใช้บนออนไลน์ได้ การเข้าไปอยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆ และบอกว่าเราเข้าสู่ดิจิทัลแล้วมันยังไม่ใช่ เพราะสิ่งที่ต้องทำคือการสร้างเส้นทางเดินลูกค้าหรือ Customer Journey หรือ Customer Funnel ตั้งแต่ขั้นตอนแรกของการเดินทางของลูกค้า การรับรู้ การเลือกพิจารณาสินค้า การซื้อสินค้า การกลับมาซื้อซ้ำ การบอกต่อ Advocacy เรียกว่าต้องออกแบบเส้นทางเดินในออนไลน์ให้ลูกค้าไหลเข้ามาจากคนแปลกหน้า เปลี่ยนไปเป็นลูกค้านั่นเอง ขณะเดียวกันก็ต้องสร้างการรับรู้แบรนด์ในแต่ละจุด Touch Point เพื่อดึงลูกค้าให้เข้าใกล้ชิดกับแบรนด์หรือองค์กรมากที่สุด และเกิดความเชื่อมั่นจนตัดสินใจซื้อสินค้า ตัวอย่างง่ายๆ เช่น ใช้ Facebook กระตุ้นให้เกิดความสนใจ สร้างการเข้าถึงจากกลุ่มที่เป็นลูกค้าเป้าหมาย ค่อยๆ พัฒนาคนบน Facebook Page ให้กลายเป็นลูกค้าด้วย Content Marketing และส่งลูกค้าไปสร้างยอดขายบนเว็บไซต์ของเรา เพื่อเก็บข้อมูล และบริการหลังการขายด้วย Line OA เพื่อทำ Remarketing ขณะเดียวกันใช้ Google Ads เพื่อคอยดักลูกค้าที่มีปัญหา และมีการค้นหา Research Keyword ที่ตรงกับสินค้าและบริการที่องค์กรจัดจำหน่าย การทำเช่นนี้เป็นทั้งการสะสมมวลชนทั้งที่เป็นลูกค้าและยังไม่ใช่ลูกค้าตอนนี้ ซึ่งแต่ก็อาจเป็นลูกค้าได้ในอนาคต เพื่อสร้างพอร์ตลูกค้าให้เติบโตขึ้น รอจังหวะที่เหมาะสมในการสร้างรายได้และผลกำไร 2. การแข่งขัน หรือ Competition เฉลย เปลี่ยนจากแข่งขันด้วยสินค้าและบริการไปสู่การสร้างแพลตฟอร์ม การตลาดดิจิทัล ใครที่มีแพลตฟอร์มที่ทรงพลังและคุณค่า ในวงเล็บมีผู้ใช้งานเยอะ คุณจะสร้างรายได้หรือผลกำไรเมื่อไหร่ก็ได้ เช่น Google สร้าง Google Search Engine ขึ้นมา และมันทรงคุณค่าสำหรับคนทั่วโลก มันตอบสนองความต้องการและความอยากรู้ของมนุษย์ ที่จะเข้าไปค้นหาสิ่งต่างๆ เพื่อเติมเต็มชีวิตผ่าน Google Search Engine และนั่นทำให้กลายเป็นแพลตฟอร์มที่ทรงพลังและมีคุณค่า Google สามารถสร้างรายได้จากการแปลงปริมาณการใช้งานของคนไปสู่การขายโฆษณาให้กับภาคธุรกิจใน Google Ads หรือนำไปสู่การวิจัยพฤติกรรมลูกค้า เพื่อนำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อสังคม เช่น การค้นหาคำว่าไข้หวัดใหญ่ในอเมริกา สอดคล้องกับปริมาณการแพร่กระจายของไข้หวัดใหญ่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งนั่นเป็นนกลไกในการนำไปสู่การทำ Data Analytics ให้กับองค์กรภาครัฐในการควบคุมโรค รวมไปถึงการวางแผนการผลิตและการกระจายยาและเวชภัณฑ์ไปทั่วประเทศ สำหรับธุรกิจขนาดเล็กล่ะ แพลตฟอร์มของเราคืออะไร หลายคนคิดว่าการมีเพจ Facebook นั้นเพียงพอ สำหรับธุรกิจขนาดเล็กล่ะ แพลตฟอร์มของเราคืออะไร หลายคนคิดว่าการมี Facebook Page นั้นเพียงพอ แต่สิ่งสำคัญคุณควรมีเว็บไซต์ เพราะคุณเป็นเจ้าของมันจริงๆ คุณสามารถเก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าว่ามาจากช่องทางใด ลักษณะใด และใช้งานอย่างไร ข้อมูลเหล่านี้องค์กรหรือนักการตลาดของคุณนำไปสู่การวิเคราะห์และวางแผนการตลาดดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ถ้าคุณพบว่าคนจำนวนมากที่ใช้บริการเว็บไซต์คุณคืออายุ 20-30 และพวกเขามาจากเว็บบอร์ดพันทิปมากกว่า90%ข้อมูล Insight แบบนี้ช่วยให้นักการตลาดตัดสินใจการตลาดได้โดยง่าย ข้อมูลแบบนี้มันเชื่อมต่อ Google Analytics ได้ 3. ข้อมูลหรือ Data เฉลย เปลี่ยนข้อมูลไปสู่สินค้าเพื่อสร้างกำไร ข้อมูลเกิดทุกวินาที และมันบ่งบอกพฤติกรรมเช่น การ track GPS ของระบบแผนที่ Google ทำให้ทราบว่าการจราจรเส้นทางไหนรถติด รถมากหรือเคลื่อนตัวได้ดี หรือแย่กว่ากัน เพียงแค่จับสัญญาณ GPS จากมือถือทุกเครื่องในเส้นทางดังกล่าวณเวลานั้น กลับกันหากพิจารณาในมุมพฤติกรรม ผู้ใช้งาน สปอยชอบไปเดินห้างย่านสุขุมวิททุกวันเสาร์ ชอบไปวัดทุกวันอาทิตย์ กลางวันจันทร์ถึงศุกร์ เดินเข้าบริเวณร้านกาแฟชื่อดัง เย็นวันศุกร์ชอบเดินห้างสยามพารากอน ข้อมูลลักษณะภาพอย่างนี้คือ Insight ที่นักการตลาดนำไปใช้วางการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ง่ายเสียกว่าการนั่งเดาว่าจะขายของให้กับมนุษย์เงินเดือนอย่างสปอยอย่างไรเสียอีก ข้อมูลในยุคดิจิทัลคือสินทรัพย์ ลองสังเกตให้ดี ธุรกิจไหนมีข้อมูลเป็นกอบเป็นกำและใช้ตัดสินใจทางธุรกิจได้ ธุรกิจเหล่านั้นมีมูลค่ามหาศาลแทบทั้งสิ้น เช่น Amazon Facebook Google หรือ Microsoft 4. นวัตกรรมหรือ Innovation เฉลย สร้างนวัตกรรมแบบ MVP แล้ว Scaling Up Steve Jobs เคยกล่าวว่า Innovation distinguish between a leader and a follower นวัตกรรมแยกความแตกต่างระหว่างผู้นำกับผู้ตาม ใครมีนวัตกรรมย่อมเป็นผู้นำในตลาดโลก ในยุคของสตีฟคงไม่มีใครกล้าบอกว่า Apple ไม่ล้ำหน้ากว่าใคร การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของ Apple เต็มไปด้วยนวัตกรรม ยุคดิจิทัล การแข่งขันหรือวิธีการแบบเดิม สินค้าและบริการแบบเดิมอยู่ได้ยาก มีล้มหายตายจากหรือไม่ก็ทางตัน การแก้ไขที่ดีที่สุดคือการนำ Design Thinking เข้ามาใช้ และออกแบบนวัตกรรมใหม่ให้เกิดขึ้นผ่านไอเดียที่เป็นประโยชน์และตอบโจทย์ปัญหาลูกค้าได้ การสร้าง prototype แบบ MVP Minimum Viable Product การสร้างตัวต้นแบบที่ทดลองได้จริง มีฟังก์ชันที่มีประโยชน์ใช้จริง ใช้งานได้จริง จะทำให้ต้นทุนการทดลองต่ำ ทดสอบตลาดได้ทันต่อเหตุการณ์ ถ้ามัน work ก็ค่อยขยายไปสู่การผลิตสินค้า และบริการอย่างจริงจังออกสู่ตลาด จะได้เจ็บตัวหรือเสี่ยงน้อยลงนั่นเอง ในต่างประเทศมีธุรกิจหนึ่งน่าสนใจมากๆ เป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ปัญหาของคนสองกลุ่ม คือกลุ่มที่ 1 ผู้เลี้ยงสุนัข ในช่วงวันที่มีธุระหรืองานด่วน ไม่สามารถดูแลสุนัขได้ กับกลุ่มที่ 2 คนที่ย้ายมาจากเมืองอื่น หรือไม่มีพื้นที่หรือความสะดวกที่จะเลี้ยงสุนัขได้ แต่พวกเขารักสุนัขและอยากเล่นกับพวกมัน ธุรกิจแบบ Love Sharing เกิดขึ้นให้คนที่เลี้ยงสัตว์ และวันนี้ไม่สะดวกดูแล ได้มีโอกาสแบ่งปันสุนัขที่รักไปให้คนที่ต้องการใช้เวลาว่างกับความน่ารักของสัตว์เลี้ยง แค่นี้รายได้ก็เกิด ตอบโจทย์ปัญหาของคนสองกลุ่ม เจ้าของธุรกิจแบบ Love Sharing ได้รายได้จากค่าสมาชิกแบบ Subscription รายเดือนที่ผู้เป็นเจ้าของและสมาชิกที่ต้องการจะใช้เวลากับสุนัขยอมจ่ายให้เดือนละ 1-3 USD นี่คือนวัตกรรมและเริ่มทำแบบเล็กๆ ไม่ต้องทุนมาก แต่พอได้มันก็ขยายไปสู่ธุรกิจแบบจริงๆ จังๆ จนมีรายได้หลายล้านเหรียญสหรัฐ 5. คุณค่าหรือ value เฉลย เช็คคุณค่าที่นำเสนอไปยังลูกค้าว่า ลูกค้าต้องการและพร้อมจะจ่ายเงินหรือไม่ หลายคนชอบบอกว่าสินค้าและบริการของฉันดี ดีมาก มีคุณค่า และไหนจะขายได้ไหม คำตอบคือก็ได้บ้าง ขายไม่ได้บ้าง ขายไม่ได้เลยก็มี นั่นก็เพราะเราผลิตสินค้าและบริการมาเพื่อตัวเรา ไม่ได้เพื่อลูกค้าหรือคนที่พร้อมจะจ่ายเงินให้กับคุณ จะสร้างสินค้าและบริการที่มีคุณค่าคือ การสร้างสินค้าและบริการที่คนอยากได้และต้องอยากจ่ายเงินเพื่อมันด้วย ดังนั้นคุณค่าไม่ใช่สำหรับคุณ แต่เป็นสำหรับลูกค้าของคุณ ปัญหานี้เกิดจากการหลงลืมการเข้าไปคุยกับลูกค้า หลงลืมการทำ user research แบบจริงจัง เราต้องดูให้รู้ให้เห็นจริง เข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อรู้ให้ชัดว่า pain point ของลูกค้าคืออะไร และพัฒนาคุณค่าให้กับสินค้าและบริการ เพื่อตอบโจทย์ปัญหานั้นของเขา ยิ่งในยุคดิจิทัล การทำ user research ง่ายกว่าสมัยก่อนมากมาย แค่คุณติดตามพฤติกรรมลูกค้าในการใช้ระบบออนไลน์ การใช้โทรศัพท์ในชีวิตประจำวัน เว็บไซต์ที่พวกเขาชอบเข้าไปเยี่ยมชม การใช้เวลาการเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ทั้งหมดมันช่วยให้คุณเข้าใจพวกเขามากขึ้น และออกแบบคุณค่าที่แท้จริงได้ เรียกว่าตอบโจทย์ Customer Job to be done ได้ตรงกับสถานการณ์ความต้องการใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการของลูกค้า ถ้าชอบแชร์ได้ครับ ดร.ทอยสปอยธุรกิจ